ลูกพาแม่ลุยมื้อนี้ แม่ก็มาลุยเอาแต่ลูกชิ้น โอ้ย เมื่อยนำแม่เด้
ตับหมู
ขอแลกคีบหน่อยเด้อ คีบบ่ทัน ข้อยยกเป็นถาดแล้วนี่
มาคีบโลด
บ่แม่ หาละคีบเอา อีแม่สิกินหยัง เบิ่งดูอีแม่นี่นะ สิกินส่ำนี้ติ
จะสิคีบว่า
นี่แม่ โตมันแซ่บนี่
นี่
แม่น
อย่าเอาหลายเด้อแม่เอ้ย
นะ มันเป็นกุ้งมั้ง
ว่าเป็นเกี๊ยว
วันนี้นะฮะ บุกร้านหมูกระทะอีกฮะ
โดนแล้วบ่เห็นว่าซั่น คนข้างๆ โอ้ย อย่ามาใหม่เด้อ ปลาดอลลี่เนี่ยเบิดแล้วเด้อนี่
สามชั้น สิใช้มือแล้วเด้นี่ มึงดูนี่ ยืนถ่าแต่เหิงแล้วนี่
โดย ปลาบ่
แม่ แนวคีบให้เพิ่นแหน่
แม่ก็ยังบ่ได้ ยังคีบ กำลังคีบ แม่ก็ยังเอาไว้บ่ทัน
เอาในใส่นมนะ
เห็นเบิดบ่
เอา มึงเอานมมาใส่ซะ อีเหน่ามึง เออ นมเบิด ขอนมแหน่ ขอนมด้วย ยายอันนี้เนาะ คุณแม่แล้วก็คุณลูกสาว
เตรียม
กำลังเตรียมย่าง
เตรียมกินพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีทุกคน เออ มึงนั่งอยู่หั่นแล้วยังวะ
เบิดแล้ว
ใส่ไปแล้ว ของกูสองจอกนี่ อ้าย หนุ่ยน้อยมีความสุขแฮงได้กินพุ้น กินไอติมแล้วมึงดู
หนาวๆ กินไอติม มาเลยอยากให้พ่อตักเลยนะ
หากินมาบุญบ้านอร่อย สวัสดีค่ะ
นี่แก้ว แก้ว
โอ้ย อีแม่
ว่าจะคุยอะไร
มันบ่เห็นคัก สวัสดีค่ะ อีแม่นั่งแม่ บ่เห็นอีแม่ซ้ำ นั่งแม่นั่ง
แม่ตาม
หันหน้ามาค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม กินหมูกระทะกันนะคะ ขอบคุณคนเลี้ยงนะคะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ขอบใจแม่เด้อ แม่เด้อเจ้า
นี่ก็อยู่ฮ้านหมูกระทะพี่น้องเอ้ย
สุกแล้วนะ เมื่อกี้ตักซี่
คุณอาเทนนั่งหัวโต๊ะ
ใครเอาไปกินแล้วตัวมันๆ เหรอ
ฮะ
ใครเอาไปกินแล้ว
ยังเลย
นี่นะ ลูกว่าอย่าเอาไปเด้อ
เอาไป เอาไปก่อน
กูได้ลาก
ผู้ใดเอาไป รายงานตัว แม่ เอา ยังบ่ได้ไปทวงยำอันหยังก็แม่ ยำปูเด้อ ยังบ่ได้ทวงเด้อค่ะ
หนูไปทวงแล้วหนู
เดี๋ยวสิไปทวงยำปูก่อนพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอก เฮาน่ะกินนำหลังหมู่ก็ได้ดอก เพราะว่าห่างท้องมาใส่อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ห่างท้องมาใส่อยู่แล้ว
เอาให้คุ้ม
เฮ้ย นี่ดู ทวงหมูกระทะก่อน เออ ที่ทวงยำก่อน บ่ ยำน่ะแล้ว แล้วยำน่ะ แล้วเหรอบ่
ยำมานะ ยำแล้วละ ยำแล้วละตั้งมาให้เด้อ
ปลาดอลลี่เบิดแล้วบ่ พี่น้องเอ้ย เว้ากับเจ้าของฮ้าน พี่น้องเมื่อกี้นี่
คือเคยขับแท้ เป็นหยังกัน
เอา คือเฮ้ยคักแท้คุณเอา
เป็นหยังกัน
บ่ได้เป็นหยังกันดอกค่ะพี่น้องคะ แค่คนรู้จักค่ะ แค่คนรู้จักแค่นั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรมาก อีแม่เป็นอะไรแม่ แซ่บอยู่
แซ่บน้อง แซ่บคักแซ่บแน่
อีแม่
โดย
เอาให้คุ้มเด้อแม่
โดย
จะแม่เอามันหมูลูกไปกิน
บ่เลย
บ่ มันหมูบ่ได้เอา แม่บ่ได้เอาได้
แม่บ่ได้กินดอก มันเห็นมันดำแม่ก็ทิ้งออกมา เอามาอีกแล้ว
แม่ยังมันไหม้
แม่ยังมันไหม้ แม่เอ้ย มันไหม้ก็อย่ามันอันนั้นนะ
บ่
โดย น้ำจิ้มพี่น้องเอ้ย อีแม่แซ่บๆ พี่น้อง อุ้ย ถ่ายแม่กิน
มันแห้ง
เฮาสิไปเอาปลามาเพิ่มพี่น้องเอ้ย ปลาเฮาเบิด
ลงไปเบิ่งยำดู
ยำเขายังบ่เอามาวางเลยค่ะ
วางแล้ว
เอานะบ่ อ้าว เขาเอามาวางในยำนะ
เอาบ่ได้สังเกต
อ้าว
มาหรือยัง เอาบ่ได้เบิ่ง
ลาหัวแล้ว ทางเขาว่า
เขายังยำอยู่ว่ะ
อีแม่ ผู้ได้พาอีแม่ไปย่างปลาเหรอ
อีแม่ เขาเอาลง อ้าย อีแม่
แล้วมันจะหอมจะได้
อย่าสั่งตรงนั้นอีกนะคะ
หนูก็บ่เบิ่งแม่
หนูขออนุญาต หนูมาแต่ว่านำคุณอา หนูก็เลยบ่ได้สังเกต อันนี้ยังบ่ได้ตัดเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
อะไรวะ จะบอกว่า แซ่บเลย มันหอมมาก
แซ่บแบบตาเหลือกไปเลยพี่น้องดู คนละ 79,000 กีบ ประมาณ 100 กว่าบาทนี่แหละพี่น้อง 100 กว่าบาทหน่อยๆ
แม่ ลืมเสียลูกไปเบิ่งได้อยู่เด้อ
ตื่นเช้าจะมาแล่นลงแต่เช้า เอ้ย มาย่างค่ำ
ไหนเนี่ยนะ เป็นยัง
น้ำมันออก
น้ำบ่ออกบ่
มันซึมแม่
เออ
ซึมแท้ตัวใดบ่ เนื้อมัน
ยำบ่ทันขึ้นบ่ยำ หนู ยำบ่ทันขึ้นโต๊ะติ
ตอนนี้ไปย่างเลยได้เป็น
หือ เปิดมาก็แมงวันโลด
แม่ ถามเจ้าเรื่องผู้บ่าวเก่าบ่ พอเที่ยง
ยำปูม้าพี่น้อง เผ็ดปะโถมันจังวะ
ไปเดินเรื่องของว่า พอเที่ยงนี่
ก็มาบัง พอได้ว่าวันศีลก็บ่ได้มา
แซ่บ
บ่ได้มาถือศีล เดือนละเทื่อเขาจะมารวมนำ
ซีมมึงลองมึง
ยังปูม้าเนี่ย ตีนแข็ง มันบ่ได้แข็งคือปูนา
เอากินมัน
โอ้ย เผ็ด แซ่บ กินมันเบิดเลย ได้แต่นั่งแนม โพดโพ
พี่น้องเอ้ยไฟบ่ทันใจ
รวมทั้งหมดทั้งสิ้นมันจะหมดเท่าไหร่วะนี่ มื้อนี้บ่มีกุ้ง คันอยากกินกุ้งนั้นต้องซื้อแยก
กินยาก ค่ะ เป็นจุดขนาดเลย
แซ่บพี่น้อง
โอ้ยมันบ่ทันใจเด้
เผ็ดเด้
แม่ว่าจะ
เผ็ดยำปูม้า
ชอบเสียงในมือ
หม้อสุดท้ายของเราพี่น้องจ๋า มีปลาดอลลี่กับอันปลาหมึก
บ่ทัน
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน กินทำไมมันแห้งหมดเลยนะ เนาะ
อีแม่คือว่าบ่ได้
เอาเนาะ